สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ เรื่องราวสำหรับวันนี้ฮะจะมาแนะนำเคล็ดลับในการใช้ Chrome Application ที่สำคัญมากๆที่คุณผู้ชมจำเป็นจะต้องรู้ครับผม โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบ Android ควรรู้เรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องจากว่าฮะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกๆท่านน่าจะเคยทำการดาวน์โหลดรูปภาพจากเว็บไซต์มาแล้วอย่างแน่นอนครับ เช่นตอนนี้ฮะผมกำลังจะค้นหารูปภาพรูปหนึ่งของ Harley Davidson ครับ จากคลิกตรงนี้ปั๊บเราก็มาเลือกที่รูปนี้ใช่ไหมครับ พอเราเลือกที่รูปตรงนี้ก็จะขึ้นรูปของ Harley Davidson เยอะแยะมากมายมาให้เราเลือกครับผม และทีนี้เมื่อเราแตะเข้าไปที่รูปรูปนั้นฮะเรากดค้างไว้เพื่อที่จะคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดรูปรูปนี้ขึ้นมาครับเขาจะขึ้นเมนูฟังก์ชันต่างๆเข้ามาขึ้นอ่าขึ้นหน้าจอ pop-up ตรงนี้ขึ้นมาครับให้เราเลือกที่จะดาวน์โหลดครับ หลายๆ คนมีปัญหาฮะโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ใช้ Samsung หรืออ่าโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ใช้ Oppo ครับ มือใหม่ๆ ก็จะเกิดการงงว่ารูปที่ดาวน์โหลดมามันอยู่ไหนวะแม้กระทั่ง iPhone เองก็มีงงครับ เพราะเราคลิกดาวน์โหลดไปนี่ปั๊บนะฮะคลิกดาวน์โหลดปั๊บครับผม เราไม่รู้ว่ารูปมันอยู่ที่ไหนครับ บางครั้งฮะมันไปอยู่ใน เอส ดี card หรือมันไปอยู่ในหน่วยความจำของโทรศัพท์ครับ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับก็คือเขากำหนดไว้ให้มันเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งหรือการจะตั้งค่าให้เก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งอาจจะต้องเข้าไปสู่การตั้งค่าในส่วนของตัวเครื่องที่มากกว่านี้ครับ แต่วันนี้ฮะเท็ดดี้มีเคล็ดลับจากการใช้ Chrome Application ครับในการที่จะเลือกว่าจะเก็บรูปรูปนี้ไว้ที่ไหนครับ อันดับแรกให้คุณผู้ชมเปิด Chrome Application ขึ้นมาครับ จากนั้นฮะมาแตะที่จุด สาม จุดที่อยู่มุมขวาด้านบนตรงนี้ครับ เมื่อแตะเข้าไปเรียบร้อยครับให้คุณผู้ชมมาเลือกที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้ครับ แตะเข้าไปที่การตั้งค่าปั๊บพอแตะเข้ามาครับให้คุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมาฮะเลื่อนขึ้นมาจนเกือบสุดเลยนะฮะจากนั้นมาดูที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ครับผมดาวน์โหลดตรงนี้ฮะปั๊บเข้าไปฮะแตะเข้าไปครับ จากนั้นฮะเราจะเจอครับว่าเราได้ตั้งค่าการเก็บรูปภาพต่างๆ ในการดาวน์โหลดของเราครับ ไว้ที่หน่วยความจำของตัวเครื่องโทรศัพท์แบบนี้ฮะแต่ทีนี้ครับมันมีตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เราใช้งานได้มากไปกว่านี้ครับ ก็คือสามารถที่มาคลิกเปิดตรงนี้ได้ครับ เพื่อให้เกิดการถามว่าจะให้บันทึกไว้ไฟล์ไว้ที่ใดครับ บันทึกไฟล์ไว้ที่ใดที่ผมบอกว่ามันเหมาะมากสำหรับคนใช้ Android เนื่องจากว่า Android จะมีหน่วยความจำอยู่ สอง ส่วนก็ครับ ก็คือในส่วนของ ROM โทรศัพท์มือถือในส่วนของหน่วยความจำของโทรศัพท์ในเครื่อง แล้วก็ในส่วนของ เอส ดี card Micro เอส ดี card ที่ใส่ไปครับ โดยปกติหากเราไม่ได้ตั้งค่าไว้ที่ไหนเลย มันก็จะถูกบันเจ็บบันบัน บรรจุบันทึกเออไว้ในเครื่อง <laughs> หน่วยความจำของเครื่องครับ หรือเราจะตั้งค่าไว้ที่ เอส ดี card ในภายหลังก็ได้ แต่ในบางครั้งครับเราต้องการจะเลือกเป็นครั้งเป็นคราวไปว่าจะเก็บไว้ที่ไหน ก็ให้มาเปิดตรงนี้ไว้ฮะพอเปิดตรงนี้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะปั๊บนะฮะเราลองมาดูการใช้งานอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของการบันทึกรูปภาพฮาร์เลย์เดวิสันเหมือนกับเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งพอเราแตะค้างไปที่รูปครับคุณผู้ชมฮะมันก็จะขึ้นมาหน้าเดิมที่เรามาแตะคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพครับเมื่อเรากดคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพตรงนี้ครับจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะพอแตะคำว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยครับจะขึ้นหน้า pop-up ตรงนี้มาให้คุณผู้ชมใช้งานนะฮะอันดับแรกครับก็คือในส่วนของชื่อตรงนี้ที่เราสามารถจะตั้งชื่อไปได้เลย ไม่ต้องไปทำการแก้ไขในภายหลังอีกครั้งหนึ่งครับเราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ครับ เช่นฮาเล่ในฝันฮะฮาเล่ในฝันก็ตั้งตรงนี้เลยครับ จากนั้นครับ คุณผู้ชมแตะที่คำว่า เอส ดี เอ่อตรงการ์ด เอส ดี ตรงนี้นะครับ หากยังไม่ได้แก้ไขอะไรนะ มันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดครับ ในส่วนคำว่าดาวน์โหลดตัวนี้ตัวแรกความหมายของเขาก็คือ มันจะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดครับ คุณผู้ชมฮะอยู่ในดาวน์โหลดของหน่วยความจำโทรศัพท์มือถือ แต่หากเราเลือกในการใช้การ์ด เอส ดี ในคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตในระบบ Android ครับ ก็จะถูกเก็บไว้ที่ S Micro เอส ดี card ตรงนี้เลยครับเป็นไมโครเนาะก็สามารถจะเลือกได้ตรงนี้ครับ หากว่าผมเลือกที่จะเก็บไว้ใน เอส ดี card ผมก็แตะที่การ์ดเลยครับ จากนั้นก็มาคลิกคำว่าดาวน์โหลดครับคุณผู้ชม เพียงแค่นี้ฮะ เจ้าไฟล์นี้ก็จะถูกเก็บไว้ในส่วนของโฟลเดอร์ใหม่ที่ เอส ดี card ทันทีโดยอัตโนมัติครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ดีมาก ๆสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะ control ในเรื่องการเก็บพื้นที่ต่างๆ โดยไม่ต้องไปเสียเวลาย้ายหรือตั้งชื่อเองในภายหลังอีกครั้งครับ ตั้งค่าจากตรงนี้ใช้งานได้เลยทีเดียวเป็นเรื่องที่ดีจาก Google Chrome ครับผมจากเว็บเบราว์เซอร์จาก Google ซึ่งเป็น Search Engine ตรงนี้ฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ